พระองค์เป็นผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระอวัยวะน้อยใหญ่อย่างงดงามสดใสแท้ทั้งมีพระปรีชาแก่กล้ามีพระวาจาอันสละสลวยทรงดำรงมั่นอยู่ในทางสวรรค์นั้นแท้ถ้าว่าพระองค์ใคร่จะทรงพบพระราชโอรสแล้วข้าพระองค์จะนำเสด็จไปในบัดนี้พระพุทธเจ้าข้าฝ่ายพระเตมียราชกุมารเมื่อโปรดให้นายสาถีกลับสู่ราชธานีแล้วก็มีพระประสงค์ทรงผนวดสมเด็จจอมอมรินทราธิราชจึงมีเทวราชองค์การสั่งวิสุกรรมเทพบุตรให้รีบรุดจากสวรรค์ลงมาบันดาลซึ่งบรรณศาลาและเครื่องบริขารบรรพชิตถวายแก่พระเตมีผู้เป็นอิสรพงศ์โพธิสัตว์วิสุกรรมเทพบุตรรับพระดำรัสแล้วก็รีบคาดแคล้วจากสวรรค์ลงมาบันดาลซึ่งอาสมปัทศาลาในราวป่าอันมีประมาณสามโยชน์พร้อมด้วยที่อยู่ในกลางคืนกลางวันเสกสรรซึ่งโบกขรณีให้มีต้นไม้อันตรการตาด้วยดอกผลไม้ประจำต้นอยู่เป็นนิจ ทั้งเนรมิตซึ่งที่จงกรมยาวยี่สิบศอกอยู่ในที่ใกล้บรรณศาลาเรียรายด้วยทรายแก้วและเขียนประกาศไว้ที่ฝาว่าผู้ใดใคร่จะบรรพชาจงถือเอาเครื่องบริขารเหล่านี้เถิดครั้นเนรมิตสิ่งทั้งปวงแล้วก็บันดาลให้เนื้อนกอันพึงกลัวไปจากราภัยนั้นเสียและจึงกลับสู่สวรรค์ เมื่อพระเตมียราชกุมารได้ทรงเห็นอาสมสถานนั้นก็ข้าพระทัยว่าเป็นของที่สมเด็จพระอมรินทราธิราชปราสาทถวายจึงเสด็จสู่บรรณศาลาเปลื้องเครื่องทรงออกทรงเครื่องบริขารของบรรพชิตไปทรงนุ่งผ้าเปลือกไม้สีแดงผืนหนึ่งนุ่งห่มผ้าผืนหนึ่งทำหนังเสือเฉวียงบ่าขมวดเกล้าเป็นชฎายกคานหับขึ้นเหนือพระอังสาทรงถือไม้เท้าก้าวออกจากบรรณศาลาเสด็จจงกรมไปพอสมควรและจึงกล่าวอุทานวาจาขึ้นว่าการบรรพชาที่เราได้และเป็นสุขแท้ ท่านและจึงเสด็จเข้าสู่บรรณศาลาอีกประทับนั่งในที่ลาดด้วยใบไม้ตั้งใจเจริญพระพรหมวิหารจนสำเร็จญาณสมาบัติ อยู่ในที่นั้น ครั้นถึงเวลาเย็นก็เสด็จออกจากบรรณศาลาทรงไปเก็บใบหมากเม่าที่เกิดอยู่ในที่สุดที่จงกรมมันนึ่งเสวยและประทับยับยั้งอยู่ในที่สถานที่นั้นต่อไป หลังจากนั้นต่อมาพระเจ้ากาสิกราชผู้เป็นพระราชบิดาของพระเตมีได้ทรงสดับข่าวสารจากนายสาถีจึงตรัสส่งให้ตรวจเตรียมพลพาหนะและเพื่อจะยกไปรับพระเตมีราชโอรสด้วยสุนทรพจน์คาถาที่จะได้ยกขึ้นเป็นเบื้องต้นว่าแปลความในคาถาว่าเจ้าหน้าที่ทั้งหลายจงเร่งเตรียมรถเตรียมม้าพุ่งเครื่องประดับช้างเตรียมสังบันดอกตีกลองอุ้มหน้าเดียวและสองหน้าและรำมนาอันไพเราะเราจะไปให้โอวาทแก่บุตรของเราใช้นิคมสนมนารีกุมารกุมารีพ่อค้าพราหมณ์ชีกองช้างม้ากองรถกองบทจรเดินเท้าชาวชนบทกุดุมพีจงมาประชุมพร้อมเพรียงกันเถิด ตรวจเตรียมยานพาหนะโดยเรือพลันติดตามมาไปให้พร้อมกันในบัดนี้เหล่านายสาถีก็นำพาจีสินทบชาติอาชาในเข้าเทียมรถเข้าสู่พระประตูพระราชวังลำดับนั้น จึงมีพระราชโองการตรัสสั่งว่าธรรมดาม้าอ้วนย่อมไม่ว่องไวผอมเล่าก็ไม่มีกำลังจงอย่าได้ไปในกองทัพจงจัดสรรเอาแต่ม้าที่มีสีสันวันหน้าอันงดงามมีกำลังวังชาว่องไวตรวจเตรียมให้ซ้อมสับอย่าได้ช้าเมื่อมีพระราชบัญชาสั่งให้ประชุมพลโยธาได้สามวันจึงเสด็จยาตราออกจากราชธานีบรรลุถึงอาสมแห่งพระเตมียะฤาษี ทรงยินดีกับพระเตมียราชโอรสกันแล้วก็ทำปฏิสันถาน เพราะฉะนั้นสมเด็จพระบรมศาสดาจารย์จึงตรัสสั่งบรรณาการไว้ว่าเมื่อพระเจ้ากาสิกราชขึ้นรถอนันเตียมมาสินทชาติอาชนัยและและตรัสสั่งว่าสูเจ้าทั้งหลายจงติดตามเราไปในบัดนี้จงเตรียมเครื่องราชกุมภัณฑ์ทั้งห้ามีพัดวายวิชนีพระอุณหิสมหามงกุฎพระขันหนึ่งเสวตหนึ่งฉลองพระบาททองหนึ่งขึ้นสู่รถด้วยท่านเตรียมแล้วจึงเคลื่อนกระบวนเสด็จไปให้นายสาถีนำทางบรรลุถึงที่พระเตมียราชฤาษีโดยเร็วพลันพระเตมียราชฤาษีถ้าพระเห็นพระราชบิดาเสด็จมาด้วยขันติยราชวงศ์บริวารจึงถวายพระพรปฏิสันถานว่ามาบพิตรพระราชสมภารเจ้าทรงสำราญอยู่หรือยังไม่มีพระโรคาพาธเบียดเบียนหรือบรรดาสนมนานานารีของพระองค์และพระพระชนีของอาตมาภาพ ยังไม่มีโรคาเบียดเบียนประการใดหรือพระมหากษัตริย์ตรัสตอบว่าดูก่อนพระโอรสบิดามีแต่ความสุขหาทุกข์โศกโรคภัยเบียดเบียนไม่สนมนารีทั้งปวงและพระราชชนีของเจ้าก็ยังสุขสำราญอยู่ทุกที่วาราตรีกาลพระเตมีทูลถามว่ามาบพิตรพระราชสมภารเจ้าไม่ทรงมัวเมาอยู่ด้วยสุราสุรามีไรหรือทรงมั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมหรือประการใดตรัสตอบว่าบิดาหาได้มัวเมาอยู่ด้วยสุรามีไรไม่ได้มั่นอยู่ในทศพิธราชธรรมอยู่เสมอมาพระเตมีทูลถามต่อไปว่าราชพาหนะของพระองค์มีช้างม้าเป็นต้นไม่มีโรคาพยาธิเบียดเบียนหรือตรัสตอบว่าไม่มีบ้านเมืองของพระองค์มีทั้งปัจจันตชนบทมีอยู่ปลายแดน และอยู่ในท่ามกลางตลอดถึงคลังยังแน่นหนาอยู่ยังแน่นหนาบริบูรณ์อยู่หรือ แต่ตอบว่ายังหนาแน่นอยู่ในการนั้นพระนางจันทาเทวีอัครมเหสีมีหมู่สนมแวดล้อมเสด็จมาถึงบรรณศาลาข้าพระทรงจับพระบาทของสองของพระราชโอรสกราบลงทรงพระกันแสงพระมหากษัตริย์ทรงตรัสสั่งให้พระนางเจ้าทอดพระเนตรใบหมักเม่าอันเป็นอาหารของพระราชโอรสและตรัสว่าความอัศจรรย์ได้เกิดขึ้นมีแก่บิดาเพราะเห็นเจ้าอยู่ในป่าผู้เดียวเช่นนี้ยังมีผิวพรรณอันผ่องใสพระเตมีจึงถวายพระพรว่าอาตมานอน นอนผู้เดียวอยู่บนเครื่องราชด้วยใบไม้เช่นนี้แต่มีผิวพรรณผ่องใสแต่กองรักษาของอาตมาก็ไม่มีแต่อาตมาภาพไม่มีความเศร้าใจในเรื่องอารมณ์ต่างๆจึงได้มีผิวพรรณอันผ่องใสส่วนคนโง่คนอวิชชาทั้งหลายที่เศร้าใจอยู่ด้วยอารมณ์ต่างๆก็มีผิวพรรณไม่ผ่องใสเหมือนกับไม้อ้ออันบุคคลทอดทิ้งไว้กลางแดดฉะนั้นลำดับนั้นพระมหากษัตริย์จึงทรงตรัสเชื้อเชิญพระเตมียราชฤาษีเพื่อเสด็จกลับพระนครว่าบิดาขอมอบกองช้างม้ากองรถบทจรกองสวมเกราะพระราชวังนางสนมกำนันให้แก่พ่อขอพ่อจงไปเป็นราชาเสวยสุขาภิรมย์อยู่ในบ้านเถิดพ่ออย่าอยู่ในป่านี้เลยบิดาจักนำขัตติยราชกัญญามาจากนานาประเทศเป็นพิเศษให้แก่พ่อขอพ่อจงกลับไปสู่บ้านเมืองดำรงราชสมบัติอันมีพระราชโอรสธิดาสมบูรณ์แล้ว จึงค่อยออกบวชบรรพชาต่อภายหลังเถิดพ่อก็ยังอยู่ในวัยปฐมวัย พระเตมีจึงถวายพระพรว่า